ไปไหนดีไปไหนดี
นี่เล่นมันแบบไหนวะเนี่ย
เล่นแข่งขัน
แข่งเลยเหรอแข่งแบบ
แข่ง อยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนวะ
เรียบร้อย
อู้พี่ฆ่าเก่งจัง
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นว่ะ เฮ้ยแหลกกันน่ะเหี้ยหลังหลัง
Second fragger, bocah, bayangin.
อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์
ตกใจอะไร
หน้าสั่นนะตกใจ
ตกใจอะไร
อ้าวฆ่าได้วะ
เอ้า
<laughs> ตายด้วยไฟ
ตามพี่ไปดีกว่าตามพี่ไปไม่ตาย พี่แม่ตรงนี้
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ แม่งโดนแฟดหน้าสั่น เฮ้ยเฮ้ยขวาไม่ไม่มีใครยิงเลยชิบหาย
อุ้ยพี่พี่เอเอตัวเอตัว
แม่งลงมาไม่มีใครยิงเลยนั่งมึนกันอยู่
Where's the bomb? Stay, stay, stay.
มีสามตัวละ อุ้ยมาแล้วอุโมงค์ กำลังไปเอกำลังไปเอ พี่ ซุ่มเลยตรงนี้พี่
จะดูความกาก
ไม่ตายแล้ว ถ้าพี่ฆ่าได้พี่จะได้ เอ็ม วี พี ทุกคนทุกคน
โคตรกากไปปืนเหี้ยแม่ง เว้ย
อื้อหือ กระโดดพี่กระโดด โอ้ยรำคาญเสียง
เหี้ย
เอ่อ ภาพเดิม
เอาเก็บไปแล้วเหรอ เอ้าเฮียโดนเหรอวะ เอ้า
เจ็ด
ยิงแบบไม่ได้มองเลย
อุ้ยได้
<laughs> ได้ยินเสียงก็หันมายิงเลย
ได้เอ็มวีพี
ขวามาข้างบน
บนบน มันยังทะลุมาไม่ได้
อ๋อแฟด โหเยอะเยอะ
สามตัวสามตัว
เฮ้ยเฮียซ้ายมาไอสัตว์เอ้ย
ขวาด้วยขวาด้วย
ถอยก่อนเลย
มันมานะเดี๋ยวมันก็ ถ้าชนะ
โคตรพ่อ
โอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย ไป
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพกอย่างเดียวเป็นไงล่ะ
มาแล้ว โอ้ย โอ้ยโหดโหดโหดไปเก็บปืนไปเก็บปืน
โคตรถนัดอ่ะ ไอชิบหายนี่เอาสไนเลงกูเฮ้ยโห
ใช่ รอรอให้มันมาหาผม
นั่นโดนสไนสอยไปแล้วมึง โอ้ยพกจะหมด ชิบหายแล้ว ชิบหายเอ้ย เอ้า
อะไรพี่
หน้าสั่น
น่าจะเลย
ก็ว่าอยู่มันอยู่ตรงนี้หาไม่เจอ
ไหนอะ
เมื่อกี้อยู่ตรงกล่องสไนรออยู่เลย โอ้ล็อกหัวล็อกหัว ล็อกหัว อ๋อล็อกหัวล็อกหัว ระวัง
วางอะไร
ระวังเอาซ้ายเฮ้ยไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
โอ้ไม่ได้มองเลย
อุ้ยอะไรวะแม่งร้านอีกแล้ว
ไม่ได้มองซ้าย <laughs> วิ่งผ่าน
เอ็ม วี พี มองซ้าย
เฮ้ยระวังระวังสไนสไน ซ้ายซ้ายนั่นแหละระวังอย่าไปอย่าไปรอดีกว่ารอ เอ๋แม่งโล่งเลยว่ะวางยังวะ
ชนะแน่นอน
เออเอาดิเอาดิเอาดิเออเอ็อ
เจ ดโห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 ดเฮ้ย เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่า
พี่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 ต้องคงความโหดพี่ของพี่ไว้
อย่าทำอย่างนั้น
พี่รอไว้ พี่รอไว้พี่รอไว้
ไงล่ะโห เฮ้ยอย่าบังสิ <coughs> มันสาหัสแล้ว
ไหนวะ อุ้ยเฮ้ยมันยิงมาจากไหนวะ
นั่นแหละสาหัส สาหัสแล้ว
บีบี พี่บี ไปบี จอบบี
อุ้ยเดินช้าไปหน่อย <coughs> ล่วงเลย ปืนบอกแล้วปืนกลแม่งไม่แม่น นะพกนะหัวไปแล้วแก <laughs> อ๋อพางกายด้วยสุดยอดมาละ มาละมาละไกลติดตัวละเดี๋ยวโดนมีดฟันแฉะตาย แม่งอยู่ขวาเว้ยแม่งอยู่ขวาไปมาแล้วเว้ยไกลแล้วเว้ย
รู้ได้ไง
เดินผ่านไปแล้วเว้ย เดินไปซ้ายแล้วนั่นไงเห็นไหม อ้าวตัวฟรีว่ะ ได้พกโจรแล้วมันละมึง
อุ้ยไม่ตายไอ้ พี่ยังจะเล่นพกอีกเหรอ
เฮ้ยแม่งเล็งอยู่ทางขวา เล็งอยู่ทางขวา เล็งอยู่ทางขวา
รู้ได้ไง
วิ่งมาละ
รู้ได้ไง โปรปะเนี่ย hack เซิร์ฟ
เออแฮก
report report
อยู่ทางขวานี่แหละ น่าจะเดินอยู่ใช่ดิ
แน่ใจ แน่ใจปะ
โคตรแน่ใจออกไปก็ตายอะ
เสียงพี่เองเปล่า
บีกูไม่ไปได้ไหมอะรอให้มันวางก่อนได้ไหมอะ ระเบิดอยู่หน้าขวา ขวาชัดเจน
ไม่มีหรอก
โคตรชัดโคตรชัด
เฮ้ย กูกู ใครกล้าเข้าไปช่วย เพื่อนเราอยากตายนะ
เฮ้ย กูไม่ได้ปรับอันนี้โถอะไรวะ
อะไรวะอยู่ไหนอะเฮ้ยกูเซฟ
ข้างล่างเยอะอะ
กูกูไปแล้ว ไปแล้วกูไป
<coughs> ไม่ได้ปรับให้ยิงสามนัดเลยแม่งอยู่ดีก็ยิงสามนัดยิงไม่โดนหัวเลย ตัวเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่คือมันมันอยู่ตรงไอ้ห้องข้างๆพี่อะ
เราได้ยินละ
ข้างขวา เก็บปืนที่ผมด้วยอ๋อเก็บไม่ทันใช่ปะ
เอาเราโยนปืนให้กูทำไมวะเนี่ยโยนทิ้งโยนทิ้ง